สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดย อาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัด อัดดาอี อิลัลฮักวะอิลาซิรอติมมุสตะกีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์พึงประสบแก่ท่านผู้ฟังรายการท่านผู้ชมรายการของเราทุกท่านนะครับ หลักเตาฮีดครับ เรา <laughs> ได้ต่อเนื่องมาหลายตอนนะครับ ถ้าท่านติดตามหลักเตาฮีดแล้วท่านก็จะได้รับความรู้ความเข้าใจนะไปเสริมอีหม่านของท่าน นะมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้องรับรู้นะครับ ผมเชื่อว่า บรรดาคณาจารย์หลายท่านก็พูดกันมาเยอะแล้วนะครับแต่คนละแง่มุมกันอันนี้นะแต่ว่าถ้าเราได้ไปตอกย้ำในเรื่องพวกนี้ นะก็จะเป็นสิ่งที่ดีเพราะอันเนื่องจากว่า คนเราเนี่ยถ้า อีหม่านหลักศรัทธามันแน่นแล้วก็หลักปฏิบัติแน่นอนนะ ถ้าหลักศรัทธาไม่แน่นหลักปฏิบัติมันก็พลอยไม่แน่นไปด้วยนะครับ เมื่อตอนที่แล้วผมพูดถึงเรื่องตะวัดซุนนะ ท่านก็คงทราบไปแล้วว่าตะวัดซุนก็คือการเอาความดี ประการหนึ่งเป็นสื่อเพื่อวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ หรือขออภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับมีตะวัดซุนที่อนุญาตและก็ไม่อนุญาต ที่อนุญาตผมได้กล่าวไปแล้ว7ประการ นะครับต่อไปนี้จะพูดถึงตะวัดซุนที่ ผิดบัญญัติศาสนาไม่อนุญาตให้กระทำนะ ไม่อนุญาตให้กระทำมีดังต่อไปนี้ 1ตะวัดซุน กับคนตาย ตะวัดซุนด้วยคนตาย โดยให้คนตายเนี่ยช่วยขอดุอาให้เขา นำโชคลาภมาให้ หรือว่าช่วย ปลดเปลื้องความทุกข์ นะ โดย ให้เขาเนี่ยเป็นสื่อกลางไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างนี้ ไม่อนุญาตให้กระทำ นะพอพูดถึงตรงนี้นะครับ ผมก็มีเรื่องเล่านิดนึงนะ อันนี้ก็มันมีนักศึกษา ในไคโรนะครับ ที่อียิปต์นะเขาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่า คน อียิปต์บางคนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวนะครับ บางทีมีจดหมาย แล้วก็จ่าหน้าซองถึงอิหม่ามชาฟีอี <laughs> จ่าหน้าซองถึงอิหม่ามชาฟีอี แล้วก็ไปโยนในกุโบของอิหม่ามชาฟีอี นะ ในจดหมายนั้นก็บอกว่าขอให้อิหม่ามชาฟีอีนะช่วยขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ปลดทุกข์ปลดโศก อะไรของเขาด้วยเถิดอะไรทำนองนี้นะครับ ท่านคงจะงงไหมว่า ประเทศที่มีการศึกษา เจริญ นะมีการศึกษาเจริญอย่างกับมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรเนี่ยนะ ยังมีบางคน ผมไม่ได้หมายถึงคนในมหาวิทยาลัยนะคนข้างนอกก็แหละ ยังมีคนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวปฏิบัติเช่นนี้นะมี นะอ้าวท่านลองไปคิดดูว่า จะได้แง่คิด ว่า จะไปมีหนังสือไปถึงคนตาย ไปบอกเองไม่ได้ก็มีหนังสือไปถึงคนตายมีจดหมายไปถึงคนตายแล้วก็บอกว่า ช่วยขอดุอาให้ฉันหน่อยปลดทุกข์ให้ฉันหน่อยอะไรต่ออะไร ให้อิหม่ามชาฟีอีเนี่ย ไปบอกอัลลอฮ์ว่าให้ปลดทุกข์ให้เขาหน่อย <laughs> อะไรทำนองนี้ ท่านเคยได้ยินไหมอ้าวไม่ได้ยินก็รับรู้ไว้ นะอันนี้ก็ได้รับการบอกเล่าจากนักศึกษาใน อียิปต์นะครับ อ้าวตกลงว่าตะวัสซุลกับคนตายนี่ ไม่ได้ ไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าคนตายเนี่ยเขาจะเป็นคนดีมีอีมานเป็นอุลามะเป็นนักวิชาการ เก่งกาจระดับแนวหน้ายังไงก็แล้วแต่ไม่ได้ นะเพราะว่านบีไม่ได้สอนอย่างนั้นซอฮาบะห์ไม่ได้ถ่ายทอดมาจากนบีเช่นนั้นนะครับ สอง ตะวัสซุลด้วยเกียรติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เอาเกียรตินบีมาอ้าง นะ ตัวอย่างเอาเกียรตินบีเอาสิทธิของนบี มาอ้าง นะ ตัวอย่างมีไหมตัวอย่างเช่นว่า ด้วยสิทธิของนบีมุฮัมมัดนะ ขออัลลอฮ์อย่าได้ลงโทษคนตายคนนี้ <laughs> นะครับ อัลลอฮุมมะบิฮักกิมุฮัมมัดวะอาลีมุฮัมมัดอัลลาตุอัซซิบฮาดัลมัยยิตนี่พูดเป็นภาษาอาหรับ นะครับ ก็แปลว่าด้วยสิทธิของท่านนบีมุฮัมมัด ก็นะ และวงญาติ วงญาติของนบีมุฮัมมัดขออัลลอฮ์อย่าได้ลงโทษมัยยิตคนนี้ผู้ตายคนนี้ นะครับ ท่านครับ การกระทำเช่นนี้ ไม่ปรากฏ มาว่าบรรดาซอฮาบะห์เคยกระทำ นะ และก็ไม่ปรากฏว่าอิหมัมทั้งสี่ นะเคยกระทำหรือบอกให้คนอื่นกระทำ นะตกลงว่าซอฮาบะห์ก็ไม่มีตาบีอินก็ไม่เคยตาบีอิตตาบีอินก็ไม่เคย นะเพราะฉะนั้น การตะวัดซุนด้วยกับเกียรติของท่านนบีมุฮัมมัดหรือด้วยสิทธิของนบีมุฮัมมัดจึงถือว่าไม่อนุญาตให้กระทำไม่อนุญาตให้กระทำเพราะดังที่ได้บอกไปแล้วในเบื้องต้น นะครับ 3การให้ท่านรอซูล นะให้ท่านรอซูลนะให้ท่านนบีนะ หรือคนซอและหรือคนวาลี ที่ตายไปแล้ว ช่วยขอดุอาให้ ก็เช่นเดียวกัน นะนี่ก็ไม่ได้เหมือนกัน นะ ไม่ได้นะแม้แต่นบีนะครับ ถ้าจะให้ผมยกตัวอย่างก็คือจะยกตัวอย่างว่า อย่างเราไปซิยารอกุโบรนบี ซิยารอกุโบรนบีที่นครมะดีนะห์ ถามว่าการซิยารอกุโบรนบีเนี่ย ถามว่าทำได้ไหม ทำได้ แล้วก็เป็นซุนนะห์ให้เรากระทำ ไปซิยารอแล้วก็กล่าวสลาม แก่กุโบรนบีนะทำได้ แต่ว่าถ้าไปเข้าใกล้กุโบรนบีแล้วก็จะไปบอกนบีว่าโอ้ท่านนบี นะฉันเป็นคนหนึ่ง ฉันเป็นอุมมะของท่านขอท่านนบีนั้นโปรดด้วยช่วยขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ฉันหน่อย ทำไม่ได้ครับ อันนี้ทำไม่ได้เพราะว่าท่านนบีได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ บรรดาซอฮาบะห์ท่านก็ไม่เคยทำนะครับนี่ขณะที่ผมพูดนี่ผมระวังคำพูดนะ ให้รู้ว่าผมนี่ระวังคำพูดว่าจะไม่พูดอะไรนอกกรอบตรงนี้นะครับเพราะว่า เราพาดพิงถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเพราะฉะนั้นซอฮาบะห์ไม่เคยกระทำอย่างนี้เลยไม่เคยช่วยให้นบีหลังจากนบีตายไปแล้วนะครับให้นบีไปบอกนบีว่า ช่วยขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้หน่อย แต่ตอนที่นบียังมีชีวิตอยู่นี่ซอฮาบะห์มาหานบีแล้วก็ช่วยขอให้นบีขอดุอามีไหม มีครับ ทำได้ไหมทำได้ครับ นี่ มันแตกต่างกันกับ การที่ท่านนบีได้ตายไปแล้ว นะครับทำไม่ได้ คนวาลีคนการอมัตอะไรที่เราจะไปหาเขาแล้วก็ให้เขาขอดุอาต่ออัลลอฮ์อันนี้ทำไม่ได้ทั้งหมดเลยครับ ทำไม่ได้ทั้งหมดก็ขอเรียนให้ทราบเช่นนั้นนะครับ เอาตกลงเราก็ได้มาแล้วว่า ตะวัสซุล ที่ไม่ชอบด้วยบัญญัติศาสนานะครับตะวัสซุลกับคนตายตะวัสซุลกับด้วยเกียรตินบีหรือด้วยสิทธิของนบีหรือตะวัสซุลให้ท่านนบีหรือคนซอและหรือคนวาลีที่ตายไปแล้วช่วยขอดุอาให้ อันนี้ทำไม่ได้ขอตอกย้ำ เอาละทีนี้เรามาดูหลักฐานในเรื่องที่ว่าเรา จะทำตะวัสซุลได้เนี่ยมันมีหลักฐานมาจากอัลกุรอานหรือไม่ นะ ตอกย้ำว่า ตะวัสซุลคือการเอาความดีประการหนึ่ง จะเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นความดี ไปเป็นสื่อกลางเพื่อขอดุอาต่ออัลลอฮ์และขออภัยหรือขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์กล่าวในอัลกุรอานว่า ยาอัยยูฮัลลดีนาอามานุตตะกุลลอฮ์ วับตะกูอิลัยฮินวาซีละ นะ วะจาฮิดูฟีซะบีลิละอัลละกุมตุฟลิฮูน อันนี้อยู่ในสุเราะห์อัลมาอิดะห์อายะห์ที่35นะเอาไปทบทวนได้ สุเราะห์อัลมาอิดะห์อายะห์ที่35อัลลอฮ์กล่าวว่า โอ้บรรดาผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลาย สู่เจ้าทั้งหลายจงยำเกรงอัลลอฮ์เถิด และจงแสวงหา วะซีละห์สื่อกลางไปยังพระองค์ นะสื่อกลางไปยังพระองค์ที่ว่านี้ก็คือที่เล่าไปแล้วที่บอกไปแล้วนะครับ และจงขนขวายในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อสู่เจ้าทั้งหลายจะได้รับชัยชนะ นะครับ โองการนี้แหละ ที่อัลลอฮ์บอกว่า สามารถจะตะวัสซุลได้ เอาความดีประการหนึ่งประการใด ไม่ว่าจะเป็นความดีเช่นการละหมาดการทำความดีต่อพ่อแม่การทำซอดากอการอ่านกุรอานหรือการศอลาวาตนบีอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความดี เอาความดีนั้นไปเป็นสื่อในการวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือโองการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ นะครับนั่น เอาละนี่คือเรื่อง ตะวัสซุลที่ อนุญาตและก็ไม่อนุญาตหวังว่าท่านคงจะได้รับสาระตรงนี้ อ้าวต่อไป นะ ต่อไปนี่เราจะพูดถึง คำว่าซุนนะห์ <laughs> อ้าวใกล้เข้ามาอีกนิดหนึ่งนะคำว่าซุนนะห์ แล้วก็คำว่าตรงข้ามกับซุนนะห์ ตรงข้ามกับซุนนะห์นี่ผมก็ จะได้พูดถึงคำว่าซุนนะห์อย่างเดียวก่อนเอาซุนนะห์ก่อน นะ ซุนนะห์คืออะไร นะ เราจะติดปากกันแหละว่าซุนนะห์ บางที แรกๆเนี่ยเราพูดว่าซุนนะห์นบีพอมาไม่พูดซุนนะห์นบีแล้วพูดว่าซุนนะห์อย่างเดียวเลย ไม่ตามซุนนะห์ นะครับ เดิมๆนะไม่ตามซุนนะห์นบีแต่เดี๋ยวนี้ไม่ตามซุนนะห์ไม่เอาซุนนะห์อ้าวอย่างนี้แหละนะครับ ทีนี้ ซุนนะห์คือ แบบอย่างที่ ได้มาจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะแบบอย่างที่เราได้รับมาจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าจะเป็นคำพูดของท่าน การกระทำของท่านการยอมรับของท่าน จรรยามารยาทของท่าน นี่ตรงนั้นเป็นซุนนะห์ ตรงนั้นเป็นซุนนะห์ทั้งหมดเลย นะครับ แล้วตัวอย่างเช่นอะไรบ้างล่ะ ที่เป็นซุนนะห์ในด้านคำพูดซุนนะห์ในด้านการกระทำ ซุนนะห์ การรับรอง นะหรือว่าในด้าน จรรยามารยาท นะ เอาข้อสุดท้ายก่อนไหม ซุนนะห์ในด้านจรรยามารยาท เพราะอะไรครับ เพราะตรงนี้เนี่ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ เป็นผู้ที่มีจริยธรรมมีจรรยามารยาทที่ประเสริฐที่สุด นะ อัลลอฮ์รับรองไว้ในอัลกุรอาน อินนะกะละอาลาคุลุกินอัลซีมอัลลอฮ์กล่าวในกุรอาน นะ ว่า แท้จริงไอ้มารยาทของท่านจริย ของท่านนั้นยิ่งใหญ่มากนบีนี่มีมารยาทที่ดีงามมาก นะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วนี่ เรื่องของ มารยาทนบีนี่ นะ บอกตรงๆว่าบางทีเนี่ยไอ้คนที่บอกว่าตามซุนนะห์นั่นแหละสอบตก ยังสอบตกอีกหลายคน ผมเองบางทีก็ตกเหมือนกันอ้าวนี่เดี๋ยวไป เราไม่ว่าคนอื่นหมดเลยหรอกว่าตัวเองบางทีก็สอบตกด้วยเหมือนกัน ไม่ได้ครับต้องสอบให้ผ่าน ตรงนี้เรื่องที่มันเราเห็นว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่จริงๆแล้วนะครับ ท่านนบีสอนในด้านคำพูด นะนบีบอกให้พูดจาให้สุภาพอ่อนโยน ให้ถ่อมตน นะครับ ยิ่งใหญ่ยิ่งถ่อมตน ทีนี้บางคนนี่พอยิ่งใหญ่ไม่ได้ถ่อมตนเนี่ยยิ่งใหญ่ยิ่งตะกับบดนะครับ นะมีซีฟัตตรงข้ามกับ มารยาทอันดีงามของท่านนบีตะกับบดยิงพยอง อวดดีก้าวร้าว เห็นว่าใหญ่โตแล้วอะไรแล้วจะทำอะไรก็ได้จะพูดอะไรก็ได้ไม่ใช่ อัลลอฮ์ไปดูนบีเนี่ยนบีนี่เป็นคนที่มีมารยาทที่ดีที่สุด มีมารยาททั้ง คนในครอบครัวของท่านแล้วก็ ซอฮาบะห์ของท่าน ทุกคนนะรักนบีนบีพูดจาสุภาพอ่อนโยน ให้เกียรติ เอียติรอมคนทุกคน นะครับ ไม่ว่าคนคนนั้นจะ ฐานะยากจนมีฐานะมีตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่นบีเอียติรอมเท่าๆกันให้เกียรตินะครับนี่คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับนั่นแหละคือสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่บางทีเราอย่างอื่นนบีทำเราทำนบีพูดเราพูด บางที ไม่ตก สอบผ่าน เราละหมาดเก่ง เราละหมาดถูก นะครับเราถือศีลอด เก่ง ตามนบีทุกอย่างเราทำถูก แต่ว่าไม่ผ่านในเรื่องจริยธรรม ที่นบีสอนไว้นี่มันไม่ได้ ต้องให้ผ่าน นะครับ เอาแหละนั่นก็ เล็กๆน้อยๆฝากไปนะครับ ทีนี้คำว่า ต้องอะไรนะซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย นะเขาบอกว่า บางอย่างเนี่ยเป็นบัญญัติเช่นอัลกุรอาน นะ กุรอาน หะดีษซอฮีฮ์จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ หมายความว่าซุนนะห์ในด้านตัชรียะห์ ของท่านนบี ที่อัลลอฮ์ได้กำหนดมา อัลลอฮ์กำหนดให้ ละหมาดเราต้องละหมาดตามนบี ถูกต้องไหมครับ อัลลอฮ์กำหนดให้ถือศีลอดในรอมฎอนเราต้องถือศีลอดตามนบี นะ อัลลอฮ์ใช้ให้ออกซะกาตเราต้องออกซะกาตตามนบีนบีสอนยังไงต้องทำอย่างนั้นอันนี้เขาเรียกว่าซุนนะห์ตัชรีอียะห์ เราจะละเลยไม่ได้เลย ถ้าละเลย ทำให้ ไอ้ละหมาดนั้นไม่ถูกทำให้บวชนั้นไม่ถูกแล้วก็ทำให้อะไรนะการออกซะกาตนั้นใช้ไม่ได้ นะ แต่ซุนนะห์ของนบีในด้าน จริในด้านอาดาบในด้านมารยาทบางอย่าง นะ เขาจะอนุโลม อนุโลมเป็นบางอย่าง นะผมยกตัวอย่างไหม นะพอยกตัวอย่างแล้ว ท่านก็จะเห็นชัดเจน สุนนะนบีเนี่ยนบีกินอาหาร ด้วยมือถูกต้องไหม มีรายงานไหมมีรายงานครับนบีจับอาหาร3 นิ้วมีไหมมีครับมีรายงานหะดีษ นะครับ ทีนี้ เรามากินกับช้อนได้ไหมนบีกินกับมือเรากินกับช้อนได้ไหมนบีกินกับมือกินกับมือนะกินด้วยมือนะเรากินด้วยตะเกียบได้ไหม อ้าวตรงนี้ต้องเรียนนะต้องเรียน ก็ปรากฏว่าอ๋อตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าซุนนะตะดีบียะ ซุนนะที่ในด้านของมารยาทเป็นบางประการ อย่างนี้เขาอนุโลมให้ทำได้ อนุโลมให้ทำได้ นะ หลายอย่างด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในด้านที่ผมยกมาเนี่ยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆอย่าง นะ นั่นคือสิ่งที่ เราปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในด้านตัชรีอียะห์จะต้องเคร่งครัด นะอัลลอฮ์กล่าวในอัลกุรอานว่าวะมาอาตากุมุรรอซูลุฟะกุซูฮูวะมานะฮากุมอันฮุฟันตะฮูนะครับสิ่งใดที่รอซูลนำมาอย่างพวกท่านพวกท่านทั้งหลายจงยึดถือปฏิบัติและสิ่งใดที่รอซูลได้ห้ามพวกท่านพวกท่านก็จงยุติเสียอย่าปฏิบัติ นี่เป็นคำสั่งจากอัลกุรอานตกลงว่าในด้านของการปฏิบัติศาสนกิจนี่ต้องทำตามนบี ทุกประการ นะครับอ้าวผมจะได้นำเรื่องนี้มาคุยกับท่านผู้ฟังต่อนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดครับวะบิลลาฮิเตาฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air